นัตถิกัมมังสมะพลังแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้าน ผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ มีคำกล่าวมาแต่โบราณนานมาแล้วว่ามีเมียสองนะต้องห้าม คนส่วนใหญ่ก็รู้เรื่องนี้ดี แต่ก็มีผู้ชายหลายคนฝืนคำเตือนดังกล่าว โดยคิดว่าคงจะไม่เป็นไรหรอกนะคนอื่นเขามีได้เราก็มีได้เหมือนกัน ไม่เห็นจะต้องไปแคร์อะไรกับคำพูดของคนโบราณพันอย่างนั้น บางคนมีเมียตั้ง 3-4 คนไม่เห็นเป็นอะไรเลย นายแสวงนี่เป็นชาวชนบทธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ไม่ได้มีฐานะดีเด่นแต่อย่างใดแต่ว่าอาศัยที่เขาเป็นคนช่างพูดช่างเจรจา แล้วก็มีใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่เพื่อนบ้าน เมื่อตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านของหมู่บ้านนั้นว่างลงก็ต้องจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ นายแสวงก็ได้รับการสนับสนุนจากชาวบ้านจำนวนมากให้ลงสมัคร การหาเสียงในครั้งกระนั้นไม่มีการแจกเงินซื้อเสียงเหมือนทุกวันนี้ เพียงแต่การหมั่นไปมาหาสู่กันร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาช้านาน เขาก็ได้รับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านสมใจนึกผู้ใหญ่แสวงมีลูกมีเมียแล้ว เมียของเขาสมัยเป็นสาวก็จัดว่าเป็นคนสวยคนหนึ่งของหมู่บ้าน แต่ว่าหลังจากที่ผ่านการมีลูกมาแล้วถึง3 คน คนโตก็เป็นสาวและสภาพร่างกายก็ย่อมจะเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา เรือนร่างที่เคยอวบอิ่มสดใสก็กลายเป็นผอมเกร็งแก้มตอบ ผมที่เคยไว้ยาวสลวยก็ขมวดเอาพอไม่ให้ปลกหน้าเป็นพอ ไม่หนำซ้ำยังกินหมากแรกๆก็เคี้ยวเล่นๆนานวันเขาก็ติดหมากขาดไม่ได้ ทำให้ปากเปรอะฟันดำอีกต่างหากหาความสวยความงามไม่เจอเลย ตอนนั้นผู้ใหญ่แสวงอายุประมาณ45ปีส่วนนางพินภรรยานะอายุประมาณ40ปี ผู้ใหญ่แสวงยังดูหนุ่มแน่นดีอยู่ส่วนนางพินนั้นดูจะแก่เกินวัย เพราะว่าต้องทำงานในไร่ในนาตลอดเวลาแล้วก็ไม่สนใจดูแลสุขภาพร่างกายเท่าที่ควร อยู่มาวันหนึ่งหลังจากกลับจากการประชุมที่อำเภอเดินทางกลับบ้าน เนื่องจากสมัยนั้นการคมนาคมไม่สะดวกรถมอเตอร์ไซค์และรถปิกอัพยังไม่มี การเดินทางจากบ้านในชนบทห่างไกลต้องอาศัยรถประจำทาง ซึ่งวิ่งเฉพาะถนนสายหลักรับส่งผู้คนวันละ ไม่เกิน2เที่ยว เมื่อลงจากรถ ก็ต้องเดินไปอีก6 กิโลเมตรถึงจะถึงบ้าน ขณะนั้นเป็นเวลาค่ำแล้ว เขาเดินด้วยเท้าไปได้ครึ่งทางก็ถึงร้านค้าร้านเดียวในหมู่บ้านอีกแห่งหนึ่งก็เลยแวะเข้าไปเพื่อจะดื่มน้ำแล้วก็พักเหนื่อย เจ้าของร้านค้าเป็นหญิงม่าย อายุก็ประมาณสัก35ปีเห็นจะได้ ร่างอวบหน้าตาดีผิวพรรณสดใสเกลี้ยงเกลาเพราะว่าไม่เคยได้ออกแดด หล่อนก็นำเครื่องดื่มเย็นๆมาให้เขาพร้อมกับทักทายแหมหมู่นี้ไม่ค่อยได้เห็นหน้าผู้ใหญ่เลยนะผู้ใหญ่แสวงยิ้มระรื่นจ้ะ ทำไมจำเป็นก็ไม่อยากมาหรอก ทำไมอ่ะ เห็นหน้าเจ๊แล้วใจคอไม่ค่อยดียังไงไม่รู้เขาพูดไปอย่างนั้นเองตามประสาคนช่างพูดช่างคุยเป็นการหยอกเย้าธรรมดา อ้าวทำไมล่ะผู้ใหญ่หน้าตาฉันเป็นยังไงอ่ะผู้ใหญ่ถึงไม่อยากเห็นเห็นแล้วใจมันเต้นตุ้มตุ้มต่อมต่อมว่ะ ม่ายสาวก็รู้เท่าทันว่าถูกหนุ่มใหญ่จีบเขาให้แล้ว หล่อนก็ทำตาชะม้อยยิ้มหวานใส่เขาแล้วก็พูดโต้กลับไปผู้ใหญ่นะพกพระหูยานมาด้วยหรือเปล่า ระวังเถอะไปถึงบ้านจะถูกแม่บ้านดึงหูเอานะ ผู้ใหญ่แสวงหัวเราะร่วนตามประสาคนอารมณ์ดี หลังจากดื่มน้ำหมดขวดแล้วเขาก็นั่งเอนหลังพักผ่อน อดไม่ได้ที่จะลอบมองร่างของนางสุรีเจ้าของร้านที่กำลังสารวนขายของให้ลูกค้าอื่นๆอยู่ พอลูกค้าไปหมดแล้วหล่อนก็เดินมาที่เขา แม้กว่าจะถึงบ้านก็อีกไกลนะ ถ้าผู้ใหญ่หิวข้าวเนี่ยฉันก็มีอาหารตามสั่งบริการด้วยนะ ดีเหมือนกันงั้นก็ขอข้าวผัดไข่ดาวสักจาน นางสุรีเจ้าของร้านก็จัดการให้ตามความประสงค์ ขณะที่เขากินข้าวผัดอยู่หล่อนก็มานั่งคุยด้วยเป็นที่ถูกคอกันเป็นอย่างดี วันนั้นกว่าผู้ใหญ่แสวงจะกลับถึงบ้านก็เป็นเวลาเลย1 ทุ่มไปแล้ว เมื่อเขาผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำแล้วนางพินแม่บ้านก็เตรียมจะจัดสำรับกับข้าวมาให้แต่เขาบอกว่ากินมาแล้วซึ่งนางก็ไม่ได้ซักถามอะไร นับแต่นั้นมาหลังจากไปธุระที่อำเภอหรือว่าในเมืองผู้ใหญ่แสวงก็จะแวะมากินข้าวที่ร้านค้าของนางสุรีเป็นประจำกระทั่งอีกหลายเดือนต่อมาเย็นวันนั้นเขาสั่งเบียร์มาดื่มแล้วก็ชวนหญิงม่ายเจ้าของร้านร่วมดื่มด้วย เมื่อเห็นว่าไม่มีลูกค้าแล้วหล่อนก็นั่งดื่มกับเขาแล้วก็นำเบียร์เย็นๆมาบริการให้เขาอีกหลายขวดโดยไม่คิดเงิน นางสุรีดื่มเข้าไปหลายแก้วก็มีอาการเมาเบียร์ เมื่อหล่อนเดินเข้าไปหลังร้านแล้วก็หันมามองเขาด้วยสายตาหวานเยิ้ม นายแสวงก็รู้เท่าทันอารมณ์หญิงก็เดินตามไปนะรวบร่างเข้ามากอดมาจูบนางก็ไม่ได้ขัดขืน ใจเย็นๆนะผู้ใหญ่เดี๋ยวใครมาเห็นเข้าเดี๋ยวขอฉันไปปิดร้านก่อนนะ คืนนั้นผู้ใหญ่แสวงกลับถึงบ้านเมื่อเวลาประมาณเที่ยงคืน เมื่อนางพินผู้ภรรยาถามว่าไปอยู่ที่ไหนมาเขาก็บอกว่าไปกินเหล้ากับเพื่อนผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งนางก็ไม่ได้ติดใจสงสัยอะไร นับแต่นั้นเป็นต้นมาทุกครั้งที่ผู้ใหญ่แสวงออกจากบ้านไปธุระในเมืองหรือว่าประชุมที่อำเภอ ขากลับก็จะแวะที่ร้านค้าของนางสุรีเป็นประจำโบราณท่านว่าการที่สามีหรือภรรยาถูกสวมเขานั้นเจ้าตัวมักจะไม่รู้ แต่ว่าเพื่อนบ้านจะรู้ก่อนแล้วก็นำความมาบอกกรณีนี้ก็เหมือนกัน มีคนมาบอกนางพินว่าสามีตัวดีของหล่อนไปมีอะไรกับนางสุรีหญิงม่ายเจ้าของร้านค้าอีกหมู่บ้านหนึ่ง หล่อนก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟเดินไปถึงร้านค้าแห่งนั้นและสอบถามเจ้าของร้านว่าเป็นความจริงเหรือที่เขาพูดกันว่า ผู้ใหญ่แสวงสามีของนางมาติดพันหล่อน นางสุรีก็ใจถึงเหมือนกันหล่อนก็ยอมรับว่าใช่แถมยังพูดให้เจ็บใจด้วย ถ้าไม่อยากให้เรามีอะไรกันก็เอาเชือกมาผูกขาผู้ใหญ่ไว้สิอย่าปล่อยให้เขามาหาฉันอีก นางพินแทบจะกลั้นใจตายที่ได้ยินถ้อยคำนั้น เมื่อกลับไปบ้านหล่อนก็ไล่ผู้ใหญ่ออกจากบ้านโยนเสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้ของผู้ใหญ่ลงจากบ้านกองอยู่ที่พื้นดินเกลื่อนไปหมด ผู้ใหญ่แสวงไม่รู้จะทำประการใดจำเป็นต้องหอบเสื้อผ้าไปอยู่ร้านค้าของนางสุรีตั้งแต่บัดนั้น โดยนางสุรีก็ต้อนรับด้วยดีแล้วก็อยู่กินกันฉันสามีภรรยาอย่างเปิดเผย1 ปีผ่านไปชีวิตของผู้ใหญ่แสวงก็เปลี่ยนไป ด้วยการมีภรรยาเป็นเจ้าของร้านค้าที่หมู่บ้านอีกแห่งหนึ่งแต่ว่าตัวเองเป็นผู้ใหญ่บ้านอีกแห่งหนึ่ง ทำให้การติดต่อไปมาหาสู่กับลูกบ้านของตัวเองเป็นไปด้วยความยากลำบาก และนางสุรีเมียคนใหม่ก็ไม่ค่อยเอาใจใส่เขาเท่าไหร่นักโดยอ้างว่าหล่อนไม่มีเวลาที่จะบริการเขา ด้วยเหตุนี้เขาก็เลยต้องซักเสื้อผ้าเองรีดผ้าเองเวลาอยู่บ้านก็ไม่รู้จะทำอะไรเพราะไม่มีไร่นาให้ทำเหมือนอยู่กับเมียคนเก่า นั่งนั่งนอนนอนนานวันเขาก็เบื่อหน่าย ก็เลยออกจากบ้านไปกับเพื่อนฝูง กว่าจะกลับบ้านก็ค่ำมืดแล้วก็เมากลับมาด้วย นางสุรีก็เริ่มบ่น นะความรักที่มีต่อกันเริ่มจืดจาง เมื่อมีชายอื่นมาเกาะแกะหล่อนในยามที่เขาไม่อยู่บ้านนางก็ทำดีกับเขาเหมือนหนึ่งจะให้เขาเป็นตัวเลือกหากหล่อนกับผู้ใหญ่แสวงจะไปกันไม่รอด ผู้ใหญ่แสวงรู้เรื่องนี้ดีเพราะว่ามีคนเล่าให้ฟังแต่ก็ยังไม่เห็นกับตาตัวเองสักที เย็นวันนั้นเขาก็เมากลับมาเหมือนเช่นเคยก็ถามภรรยาบอก สุรี นี่พี่ถามมังกรพี่ได้ยินมาตอนนี้เธอปันใจให้ผู้ชายอื่นแล้วใช่ปะ พี่ไปได้ยินมาจากไหนอ่ะโธ่เอ้ยเขาก็พูดกันออกแซดไป ตอบมาตรงๆเลยดีกว่า ว่าใช่หรือว่าไม่ใช่ ฉันไม่ตอบหรอกเพราะตอบไปพี่ก็ไม่เชื่อ พี่ดูเอาเองก็แล้วกันว่ามันจริงหรือเปล่าพี่เห็นกับตาหรือเปล่า ธรรมดานะแม่ค้าก็ต้องพูดดีกับลูกค้าทุกคนล่ะ พี่มีสิทธิ์อะไรจะห้ามฉันไม่ให้คบคนนั้นคนนี้ หล่อนพูดอย่างไม่สะทกสะท้านทีเดียวพี่ควรจะพิจารณาตัวเองด้วยว่า ได้ทำหน้าที่ของผัวที่ดีแล้วหรือยัง วันๆนะเคยอยู่ร้านช่วยฉันขายของไหมเอาแต่เที่ยวตะลอนตะลอนไปทั้งวันกลับมาก็เมาหมดสภาพ นางพูดทิ้งไว้แค่นั้นไม่ต่อความให้จบแต่เขาก็รู้ว่าหล่อนหมายถึงอะไร ทำให้เขาเลือดขึ้นหน้าด้วยความโกรธอย่างสุดๆเขาถือภาษิตว่าลูกผู้ชายฆ่าได้แต่หยามไม่ได้ ด้วยเหตุนี้เขาก็เลยตบหน้าผู้เป็นเมียไปฉาดหนึ่ง แล้วก็พูดด้วยเสียงคำรามบอกอีกะกี มีผัวเดียวยังไม่พอเหรอฮะริจะมีผัวใหม่อีกเหรอนางสุรีเจ็บแป๊บที่ใบหน้า เสถลาไปเล็กน้อยเพราะแรงตบของเขา หล่อนรู้ดีว่าเขาเป็นคนยังไงถ้าโกรธใครขึ้นมาแล้วเขาจะไม่ยอมลดลาวาศอก การจะต่อปากต่อคำกับเขานั้นไม่มีประโยชน์มีแต่จะทำให้หล่อนเจ็บตัวมากขึ้นเท่านั้น หล่อนก็น้ำตาร่วงพรูเอามือปิดหน้าร้องไห้เสร็จแล้วก็เดินหนีจากเข้าไปในห้องนอน หลังจากนั้นไม่นานเสื้อผ้าและของใช้ส่วนตัวของผู้ใหญ่แสวงทุกชิ้นก็ถูกนำมากองไว้นอกร้าน โดยนางสุรีนำมากองไว้กับพื้นดินทีละชิ้นทีละชิ้นนะแล้วก็พูดใส่หน้าเขาถ้าพี่เห็นว่าฉันไม่ดีพอสำหรับพี่พี่ไปซะเหอะแล้วอย่ากลับมาอีกเลย คืนนั้นประมาณ4 ทุ่ม ชนบทบ้านนอกยามนี้มืดมิดผู้คนส่วนใหญ่ก็ดับไฟเข้านอนกันหมดแล้ว ที่หน้าบ้านของนางพินก็มีเสียงคนร้องเรียก ตุ๊กตาเอ้ย ตุ๊กตาเปิดประตูให้พ่อด้วยลูก เด็กสาววัย16ก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาได้ยินเสียงเรียกซ้ำ 2-3 ครั้ง เธอก็รีบลุกออกมาจากที่นอนเธอจำได้ว่านั่นเป็นเสียงของพ่อเธอ ก็รีบลงจากบ้านไปเปิดประตูรั้วหน้าบ้านพบพ่อของเธอพร้อมด้วยห่อผ้าถุงใหญ่ยืนอยู่นอกรั้วหน้าบ้านพ่อ หญิงสาวผู้เป็นลูกคนโตวิ่งไปกอดแขนพ่อด้วยความดีใจ รับผ้าถุงจากมือพ่อแล้วก็พาเข้ามาในบ้าน เมื่อไปถึงบันไดเตรียมจะขึ้นบ้านผู้ใหญ่แสวงก็ต้องตกใจแล้วก็หยุดชะงักอยู่กับที่ เพราะว่าที่บนนอกชานเหนือบันไดนั้นมีร่างของนางพินถือมีดเล่มใหญ่ยืนจังก้าอยู่ มึงอยากขึ้นมาบนบ้านกูนะ ขืนขึ้นมา กูฟันมึงคอขาดแน่หล่อนไม่พูดเปล่าถือมีดหวดหญ้าเล่มใหญ่ในมือขวัดแหว่งไปมาแม่อย่าไปทำอะไรพ่อนะ ลูกสาวร้องปรามแม่ยืนขวางกั้นเอาไว้ไม่ให้แม่ทำร้ายพ่อเฉดหัวมันไป กูไม่ต้อนรับพ่อสารเลวของแกคนนี้จะไปไหนก็ไปแต่อย่าขึ้นมาเหยียบบนบ้านของกูเด็ดขาด ผู้ใหญ่แสวงรู้ว่านางพินเอาจริงก็เลยยอมถอยแต่โดยดีโดยไม่กล้าบุกขึ้นไปบนบ้าน แต่ไปนั่งพักอย่างหมดเรี่ยวแรงอยู่ที่แคร่ใต้ต้นมะม่วงแทนโดยมีลูกสาวคนโตคอยดูอยู่อย่างใกล้ชิด คืนนั้นเขาก็นอนบนแคร่ที่ใต้ต้นมะม่วงนั่นเอง เมื่อถูกขับไล่สายส่งจากนางสุรีเจ้าของร้านค้าเมียคนที่สองแล้ว ผู้ใหญ่แสวงก็ไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนนอกจากบ้านตัวเองที่เขาและเมียเก่าช่วยกันสร้างมากับมือ แต่เมื่อเมียเก่าไม่ยอมให้เขาขึ้นบ้านและเขาก็หมดหนทางเขาก็เลยต้องปักหลัก ปลูกกระต๊อบเล็กๆพออาศัยอยู่ได้ที่ว่างๆแถวบริเวณหน้าบ้านนั่นเอง โดยมีลูกสาวคอยดูแลนำอาหารการกินมาให้ไม่ได้ขาด รวมทั้งซักเสื้อผ้ารีดผ้าให้ซึ่งนางพินก็ไม่ว่าอะไรแถมยังทำข้าวปลาอาหารเผื่อเขาด้วย นางก็เคยพูดกับเพื่อนบ้านว่า นึกซะว่าเลี้ยงหมาไว้เฝ้าบ้านกันแล้วกัน ผู้ใหญ่แสวงพยายามปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์โดยไม่อยู่เฉยๆ แต่ออกไปทำไร่ทำนาช่วยแม่ลูกทุกวัน แม้ว่าจะไม่พูดคุยกันแต่นางพินก็ไม่ได้ขัดขวางอะไรปล่อยให้เขาอยู่เขาทำไปตามที่เขาต้องการมีข้อห้ามอย่างเดียวคือไม่ให้ขึ้นบ้านอย่างเด็ดขาด ลูกๆต่างก็สงสารพ่อแล้วก็พยายามพูดจาเกลี้ยกล่อมแม่ให้ยกโทษให้แก่พ่อด้วย ให้ลืมความหลังเสียแล้วมาเริ่มต้นชีวิตกันใหม่แต่นางพินก็บอกลูก ชามที่มันแตกแล้วนะ จะทำยังไงมันก็ไม่เหมือนเดิมเขาอยู่ได้ก็อยู่ไปแม่ไม่ได้ว่าอะไรนี่แต่จะให้กลับคืนมาดีกันเหมือนเดิมนะไม่มีทาง หลายเดือนผ่านไปผู้ใหญ่แสวงก็ยังคงอาศัยอยู่ที่กระต๊อบหน้าบ้านตามเดิมเป็นปกติ เหมือนหนึ่งไม่รู้สึกทุกข์ร้อนอะไรตรงกันข้ามกับนางพิน หล่อนสังเกตเห็นว่าลูกๆทุกคนรักแล้วก็เป็นห่วงพ่อของพวกเขายิ่งกว่าที่จะสนใจใยดีหล่อนผู้เป็นแม่ซะอีก ยิ่งไปกว่านั้นเพื่อนบ้านหลายๆคนต่างก็พากันเห็นใจผู้ใหญ่แสวง แล้วก็พูดอ้อนวอนให้เขายอมให้ขึ้นบ้านเสีย ใครๆก็พากันสงสารเขาหล่อนก็เกิดความน้อยเนื้อต่ำใจและครุ่นคิดอยู่ตลอดเวลาว่า ขืนอยู่อย่างนี้ต่อไปหล่อนคงจะต้องเป็นบ้าสักวันหนึ่งแน่ๆด้วยเหตุนี้หล่อนก็เลยเริ่มเข้าวัด ทำบุญกุศลแล้วก็ฟังเทศน์ฟังธรรมเพื่อจะได้ทำใจให้สงบไม่คิดฟุ้งซ่าน เมื่อได้สัมผัสรสพระธรรมจิตใจของนางพินก็เริ่มเห็นหนทางสว่าง เมื่อได้ไปทำบุญที่วัดไกลบ้านแห่งหนึ่ง ได้พบแม่ชีผู้มีใจเมตตาอารีแล้วก็พูดคุยกันถูกคอก็ปรับทุกข์กับแม่ชีผู้อาวุโส แม่ชีก็แนะนำบอกว่า ถ้าโยมอยู่บ้านแล้วไม่มีความสุขทำไมไม่มาบวชชีซะล่ะอยู่ที่วัดนี้มีแต่ความสงบสุขนะ หล่อนก็นำคำพูดของแม่ชีมาครุ่นคิดอยู่หลายวันในที่สุดก็ตัดสินใจบอกลูกๆว่า แม่จะไปบวชชีแล้วนะขอให้ลูกๆอยู่ดูแลกันเองก็แล้วกันไม่ต้องเป็นห่วงแม่ เสร็จแล้วนางพินก็ไปบวชเป็นชีอยู่ที่วัดแห่งนั้น เมื่อเมียเก่าหนีไปบวชชีแล้วผู้ใหญ่แสวงก็ถือโอกาสขึ้นอยู่บนบ้านได้อีกครั้งหนึ่ง โดยอยู่กับลูกๆ3 คนชีวิตของพวกเขาก็ดำเนินไปด้วยดีเพียงแต่พวกลูกๆพากันบ่นคิดถึงแม่ บ้านที่ขาดแม่นั้นมันว้าเหวขนาดไหน คนที่เคยประสบจะรู้ซึ้งดีพวกเขาก็ถึงกับพากันพูดลับหลังพ่อบอกว่า ไม่มีพ่อแต่มีแม่อยู่ด้วยยังจะดีกว่า อีก3 ปีผ่านไปผู้ใหญ่แสวงก็ล้มป่วยด้วยโรคมะเร็งแล้วก็เสียชีวิต นางพินรู้ข่าวแต่ไม่ยอมไปดูศพแล้วก็บอกลูกๆว่าจะไม่ไปเผาผี แต่ลูกสาวคนโตร้องไห้โฮต่อหน้าแม่ชีและผู้เป็นแม่ แม่ชีเจ้าสำนักที่วัดทราบเรื่องเห็นอย่างนั้นก็เรียกแม่ชีพินไปพบ แล้วก็บอกว่าแม่ชีพินเอ้ย ถึงยังไงผัวของเธอก็เสียชีวิตไปแล้ว ขอให้เธออโหสิกรรมให้เขาเถอะจะได้หมดเวรหมดกรรมต่อกัน หากเธอยังผูกจงใจเกลียดจงใจชังเขาอยู่นี่นะเวรกรรมเนี่ยจะทำให้ไปพบกันอีกในชาติหน้านะเธอต้องการอย่างนั้นเหรอ ไม่หรอกค่ะฉันไม่ปรารถนาจะพบเขาอีกไม่ว่าชาติหน้าหรือชาติไหน ถ้าอย่างนั้นก็ขอให้เธอไปร่วมในงานศพของเขาแล้วกล่าวขออโหสิกรรมต่อหน้าศพของเขาเสียเพื่อว่าจะได้หมดเวรหมดกรรมต่อกัน แม่ชีพินเชื่อฟังคำสั่งแม่ชีเจ้าสำนัก หล่อนก็เดินทางไปร่วมงานศพของเขาและได้กล่าวขออโหสิกรรมต่อศพของเขาตามที่แม่ชีเจ้าสำนักแนะนำเมื่อเสร็จงานศพผู้ใหญ่แสวงและทำบุญครบ7 วันแล้ว ลูกๆก็ขอร้องให้แม่ชีพินลาสิกขาออกมาอยู่เป็นเพื่อนลูก นางพินก็ยอมลาสิกขากลับมาอยู่บ้านเป็นขวัญใจของลูกๆอีกครั้งหนึ่ง กระทั่งลูกทุกคนแต่งงานมีครอบครัวกันไปหมดลูกสาวคนที่สองไปทำงานที่โรงงานที่กรุงเทพ แล้วก็อยู่กินกับสามีซึ่งทำงานอยู่ที่เดียวกัน ลูกชายคนเล็กก็แต่งงานมีครอบครัวแล้วย้ายไปอยู่บ้านแม่ยายที่ต่างจังหวัด ส่วนลูกสาวคนโตแต่งงานแล้วอยู่กับแม่แล้วก็มีหลานให้เลี้ยง มีความสุขสืบมา หลายเดือนต่อมาคืนหนึ่งซึ่งวันรุ่งขึ้นจะเป็นวันพระ ลูกสาวคนโตฝันตอนก่อนสว่างว่าได้พบพ่ออยู่ในสภาพที่เปลือยเหมือนเปรต พ่อพูดกับเธอบอกว่า ทุกวันนี้พ่อถูกเขาขังอยู่ในห้องมืด ได้รับความทุกข์ทรมานมากเขาปล่อยให้พ่อขึ้นมาแค่เดี๋ยวเดียวเท่านั้นตอนสายๆก่อนเที่ยงวันนี้พ่อจะต้องกลับไปแล้ว ก่อนที่เธอจะได้พูดอะไรพ่อของเธอก็หายวับไปซะแล้ว ลูกสาวก็ร้องเรียกพ่อเสียงดังจนกระทั่งเมื่อ รู้สึกตัวตื่นแล้วก็นอนไม่หลับอีก เธอก็ลุกขึ้นเข้าครัวหุงข้าวแล้วก็ทำกับข้าว พอตะวันส่องแสงก็หิ้วปิ่นโตไปที่วัดถวายอาหารแก่พระสงฆ์แล้วก็กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลไปให้แก่พ่อผู้ล่วงลับครับ นี่เป็นเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งครับชื่อผ่อง ผ่องนี่เป็นสาวงามแต่ว่านิสัยเย่อหยิ่ง ที่บ้านมีอาชีพร้อยอุบะขายในงานมงคลต่างๆที่มาว่าจ้าง ก็จะมีงานทั้งปี ทั้งดอกไม้สดแล้วก็ดอกไม้พลาสติกแล้วแต่เจ้าภาพจะสั่ง ก็มีรายได้พออยู่พอกิน ผ่องเนี่ยเป็นลูกคนโตก็ช่วยแม่น้องชายก็ได้เรียนต่อพ่ออยากให้เป็นตำรวจ ความงามของผ่องเป็นที่เลื่องลือไปไกล มีคนมาจีบหลายคนแต่ผ่องก็ไม่เคยชายตามองใคร พ่อแม่รู้นิสัยลูกว่าไม่ปล่อยใจปล่อยกายให้ใครง่ายๆก็เลยไม่หวงหรือว่าห่วงเรื่องชู้สาวพ่อแม่สบายใจในเรื่องนี้ ผ่องเป็นคนไม่ชอบแต่งหน้าทาปากเหมือนกับผู้หญิงทั่วไป หลายครั้งที่ผ่องอยากจะตัดผมแต่ก็โดนพ่อแม่ดุบอกว่าผมของผ่องนะสวยเงางามเหมือนขนกาไม่มีที่ติ ผ่องก็เลยไม่ได้ตัดสั้นจะไว้ผมยาวเสมอเอวจะตัดได้ก็นิดหน่อย ทุกวันพระครอบครัวนี้ก็จะพากันไปทำบุญกัน3 คนพ่อแม่ลูก ใครๆก็ชอบมองผ่องว่าสวยขนาดไม่แต่งหน้าแต่งตา ในสมัยนั้นมีคนมาติดต่อผ่องให้ไปประกวดเวทีต่างๆแต่ผ่องก็ปฏิเสธเรื่อยมาทั้งที่แม่น่ะสนับสนุน ผ่องบอกว่าไม่ชอบ ทั้งที่ทุกคนก็มั่นใจว่าผ่องต้องชนะและได้รับตำแหน่งแน่นอนแต่ผ่องก็ไม่ใจอ่อน ปีนี้ผ่องก็อายุย่างเข้า19แล้วเป็นสาวเต็มตัว มีลูกเฒ่าแก่ร้านทองมาขอผ่องก็ไม่ตกลง พ่อแม่ก็เสียดายเหลือเกิน บอกว่าไม่เอาเฒ่าแก่ร้านทองแล้วจะแต่งกับใครรวยกว่านี้ก็หายากแล้ว ผ่องก็ไม่ตอบได้แต่เฉยๆพ่อก็บอกว่าบ้านเราไม่ได้ร่ำรวยอย่าเลือกมากนักเลย ต่อมาก็มีคนมาว่าจ้างให้ทำอุบะในงานบวชลูกชาย เขามากัน3 คนมีพ่อแม่แล้วก็ลูกสาว ผ่องเห็นลูกสาวของบ้านนี้ก็รู้สึกถูกชะตา อายุคงจะอ่อนกว่าผ่องสักปี2 ปี ผ่องก็ยิ้มให้เด็กสาวหน้าตาจิ้มลิ้มตาชั้นเดียวแต่ก็น่ารัก พ่อแม่คุยตกลงราคากัน ผ่องก็เอ่ยถามว่าเธอชื่ออะไร เด็กสาวคนนั้นก็บอกว่าชื่อนุช ผ่องก็ถามว่าอายุเท่าไหร่จะได้เรียกถูกว่าพี่หรือน้อง นุชก็บอกว่าอายุ17แล้ว ผ่องก็บอกว่านุชน่ะน่ารักนะ นุชก็บอกว่าพี่ก็น่ารักแล้วก็สวยมากพี่ชื่ออะไรอ่ะผ่องก็บอกว่าชื่อผ่องจ้า ทั้งคู่ก็คุยกันถูกคอแล้วก็แลกเปลี่ยนที่อยู่กันจะได้เขียนจดหมายถึงกัน ต่อมาทั้งคู่ก็ติดต่อกันทางจดหมาย บ้านของนุชนี่อยู่แถวตลาด ผ่องก็เคยไปหานุช นุชนี่ตัดเย็บเสื้อผ้าอยู่กับบ้านพ่อแม่ขายของอยู่ที่ตลาด เมื่อถึงงานบวชพี่ชายของนุช ผ่องก็ไปช่วยเต็มที่จนเสร็จงาน เสร็จแล้วก็มาช่วยนุชเก็บกวาดบ้านให้นุชมาช่วยทุกอย่าง พ่อแม่นุชก็ขอบใจผ่องมากบอกว่าสวยแล้วก็ยังมีน้ำใจอีก อยู่จนเย็นรถสองแถวใกล้หมดนุชก็บอกว่าค้างกับนุชสักคืนจะดีกว่าใกล้ค่ำแล้วเช้าค่อยกลับ ผ่องก็ดีใจที่จะได้นอนค้างกับนุช ขณะที่กำลังจะเข้านอนนุชก็เอารูปผู้ชายที่อยู่ใต้หมอนมาจูบแล้วก็เก็บไว้ใต้หมอนอย่างเดิม ผ่องก็ถามว่ารูปใครนุชก็บอกรูปแฟนตอนนี้เรียนอยู่กรุงเทพ เขาติดสอบก็เลยมาร่วมงานไม่ได้มีแต่พ่อแม่เขามา เรียนจบเราจะแต่งงานกัน เหมือนใครมากระชากดวงใจผ่องเมื่อนุชตอบอย่างนั้น ผ่องก็บอกว่าผู้ชายในอยู่ไกลหูไกลตาจะเชื่อใจได้หรือเปล่า นุชก็บอกว่าพ่อแม่เขามั่นนุชไว้แล้วเขาบอกพ่อแม่ว่าจองนุชไว้ห้ามแต่งกับใคร เสร็จแล้วนุชก็อวดแหวนที่นิ้วนางบอกว่านี่ไงแหวนมั่น ผ่องก็บอกว่าความรักของผู้หญิงนะมั่นคงกว่าความรักของผู้ชายนะ พี่น่ะรักนุชมาก นุชก็บอกขอบคุณพี่ผ่องดีกับนุช ผ่องก็บอกว่าถ้านุชแต่งงานพี่ก็คงมาค้างกับผ่องไม่ได้นุชก็บอกได้สิบ้านนุชมีตั้งหลายห้องนอนได้ ถ้าพี่ผ่องจะมาค้างนะมาได้ทุกเมื่อละ ผ่องก็บอกว่าพี่อยากจะนอนกับนุชแบบนี้นุชอย่าเพิ่งแต่งกับใครเลยนะ นุชก็บอกว่าอะไรกันนะพี่ผ่องทำไมพูดแบบเนี้ยเกิดเป็นคนมันก็ต้องมีคู่สักวันหนึ่งพี่ผ่องก็ต้องแต่งงานเหมือนกัน ผ่องก็บอกว่าไม่หรอกพี่เกลียดผู้ชาย ในใจนะพี่ชอบผู้หญิงว่าแล้วผ่องก็กอดจูบนุช เอ๊ะพี่ผ่องนี่ถ้าจะบ้าเหรอปล่อยนะนุชสะอิดสะเอียนเป็นผู้หญิงเหมือนกันจะมาทำวิปริตผิดเพศแบบนี้ไม่ได้นะฟ้าผ่าตายกันพอดี ใครรู้เขาก็อายเขาสังคมเขาไม่ยอมรับหรอก ในสมัยนั้นไม่มีใครยอมรับได้ขนาดกระเทยก็น้อยคนที่จะสมหวังในความรักพ่อแม่ก็ยอมรับกันไม่ได้ นุชผลักไสผ่องแต่ก็ยังไม่ได้ส่งเสียงดังกลัวพ่อแม่เข้ามาแล้วผ่องจะอาย ผ่องก็ร้องไห้บอกว่ารักนุชมากอยากจะร่วมรักแล้วก็ทำให้นุชมีความสุขนุชก็เลยปล่อยเลยตามเลยก่อนสว่างนุชก็บอกว่านุชตามใจพี่ผ่องทุกอย่างแล้วนะ ต่อไปนี้เราขาดกันนุชจะไม่ติดต่อกับพี่นุชจะลืมความบัดสีในคืนนี้ซะ รถเที่ยวแรกมาแล้วพี่ผ่องไปขึ้นรถได้แล้ว ผ่องก็บอกว่าพี่ปรนเปรอความสุขให้ขนาดนี้ยังตัดพี่ได้ลงคอเหรอนุชเป็นของพี่แล้วนะ เอาอะไรมาพูดว่านุชเป็นของพี่พี่ผ่องรีบไปเถอะนุชจะขยะแขยงในตัวพี่มากผ่องก็น้ำตาร่วงลุกจากที่นอน หยิบกระเป๋าเสื้อผ้ากลับบ้าน คืนนี้ผ่องมาดูตัวเองในกระจกแล้วพูดกับตัวเองว่าทำไมจะต้องเกิดมาเป็นผู้หญิงด้วย เสียดายความงามทำไมฟ้าไม่เอาไปให้หญิงอื่นแล้วให้ตัวเองเป็นผู้ชาย เสียงที่นุชขับไล่นี่มันยังก้องอยู่ในหูผ่องก็เขียนจดหมายระบายความในใจลงไป ว่าตัวเองมีจิตใจเป็นผู้ชายเกิดชาติหน้าฉันใดขอให้เกิดมาเป็นผู้ชายอย่าเกิดมาเป็นผู้หญิงอีกเลยรักใครก็ไม่สมหวัง ต้องขอโทษพ่อแม่ที่ตนเกิดมาเป็นแบบนี้ทำให้พ่อแม่ผิดหวังที่มีคนดีคนรวยมาสู่ขอแต่ผ่องทำใจที่จะแต่งไม่ได้ ชีวิตนี้มันอาภัพถูกคนที่ตัวรักปฏิเสธขับไล่ไสส่งเหมือนกับเป็นตัวประหลาดตัวเสนียดคงไม่มีใครยอมรับในตัวเธอได้ แต่ผ่องไม่ได้เอ่ยชื่อว่าใครเป็นคนที่ผ่องรัก ผ่องก็ตัดสินใจลาโลกโดยการผูกคอตายอย่างอนาถ กว่าพ่อแม่จะรู้ก็7 โมงเช้าสร้างความปวดร้าวและเศร้าใจให้กับผู้เป็นพ่อแม่แล้วก็น้องชายยิ่งนัก เมื่อได้อ่านจดหมายพ่อแม่ก็พอจะเดาได้ว่าผ่องรักสาวคนไหน แต่พ่อแม่ก็ไม่ได้โกรธนุชให้คนไปส่งข่าวว่าผ่องผูกคอตาย นุชตกใจพ่อแม่ของนุชก็ตกใจไม่รู้ตื้นลึกหนาบางมีแต่นุชเท่านั้นที่รู้ นุชเนี่ยร้องไห้หนักมากมากราบขออโหสิกรรมซึ่งกันและกัน จะให้นุชรับสภาพมีแฟนเป็นผู้หญิงด้วยกันนะนุชทำใจไม่ได้จริงๆ กัมมุนาวัตติโลโกครับสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมของตนครับ เวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังที่เคารพขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์ยอดพบกันใหม่วันต่อไปครับสวัสดีครับ